จะมารีวิวนะครับชุดนะครับแปดคูณแปดนะครับในชุดนี้นะครับลูกค้าซื้อไปใช้งานในพูดง่ายในผับนะครับ ราคาเซตนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับจบที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ
งานเปิดตัวตู้วิว่า เจ็ดหนึ่งสอง ดี ที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ จัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายนนะคะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไปที่ Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ด ทุกท่านมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับตู้วิว่า เจ็ดหนึ่งสอง ดี เจ็ดหนึ่งห้า ดี และ เจ็ดหนึ่งแปด ดี ไม่พอของรางวัลในงานอื่น ๆ อีกเพียบตลอดทั้งงานลงทะเบียนกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ได้รับของรางวัลฟรี ๆ จาก วี แอล Audio ไม่พอนะ ยังจะได้รับความรู้ดี ๆ นะคะ อยากให้ลงทะเบียนแล้วมาร่วมงานกันเยอะๆ แล้วมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฮิปโปออดิโอนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับชุดนะครับแปดคูณแปดนะครับจัดส่งลูกค้านะครับซึ่งวันนี้นะครับมีลูกค้านะครับจากภาคกลางนะครับมาสั่งซื้อชุดไปใช้งานครับซึ่งในเซตนี้ลูกค้าจะซื้อไปใช้งานในผับนะครับก็คือลูกค้าเปิดร้านนะครับเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็น แบบเหมือนผับเลยนะครับก็คือลูกค้าสนจิตสนใจครับคือลูกค้าติดตามมาจากช่อง YouTube นะครับของร้านฮิปโปว่าร้านฮิปโปของเรานะมีจำหน่ายอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลูกค้าก็ ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็สอบถามพูดคุยกันนะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปนะครับก็คือได้ลูกค้าได้ชุดเป็นชุดแปดคูณแปดไปใช้งานครับสำหรับใน system นะครับชุดเครื่องที่ลูกค้าเอาไปใช้งานครับทางร้านฮิปโปจัดให้นะครับก็จะมีนะครับใน rack ตรงนี้นะครับก็จะมี power amp นะ power amp ที่ใช้ขับ low ใช้เป็น My เอ็น พี อี นะครับ My บี ดี แปดศูนย์สองนะครับสองแท่น ก็คือหนึ่งแท่นเราจะเล่นสี่ใบเล่นที่สี่โอห์ม channel หนึ่งมีสองตู้นะครับสองตู้นะครับก็คือสองแท่นเสียงกลางนะครับเสียงกลางเราใช้ channel ละสองตู้นะครับก็คือเล่นที่สี่โอห์มก็ใช้เป็น My เอ็น พี อี ดี แปดศูนย์สี่ หนึ่งแท่นส่วน processor ที่ใช้จัดการในระบบครั้งนี้นะครับทางร้านฮิปโปเราใช้เป็น Marani นะครับ ดี พี เอ สองหกศูนย์ ที นะครับเป็นตัวพัดด้วยนะครับซึ่งจะมาเข้าในการจัดเซตระบบนะครับ ของชุด system นี้ครับผมส่วนปลั๊กที่ rack นะครับก็เป็นของ เอ็น พี อี นะครับ พี ดี อาร์ หนึ่งหนึ่งสอง บี นะครับหนึ่งตัวนะครับปลั๊กติด rack แล้วก็ตัว mixer mixer นี่เราจัดเป็น Marani นะครับ เอ็ม สิบหก ให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าตัว Marani ตัวนี้นะครับ มันครบครันนะครับก็คือเราเลือกเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับเพราะว่ามิกเซอร์ดิจิตอลนี่มันจะมี ครบทุกอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นอนาล็อกอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็น mix อนาล็อกเราก็ต้องไปซื้อพวกคอมเพรสเซอร์อย่างนี้ใส่นะครับเอฟฟงเอฟเฟกนอกอย่างนี้ครับผมมันมันอาจจะยุ่งยากหลายขั้นตอนด้วยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้นมาครับเพราะว่าอยากให้ใช้งานแบบง่ายๆนะครับทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าพี่เขาบอกว่าก็เอาเป็นแบบว่าเอา iPad นะไปยืนเขี่ยอยู่หน้าเวทีอย่างนี้ได้ครับก็เอาเป็น Marani ไปเลยก็แล้วกันนะครับเป็น Marani เอ็ม สิบหก นะครับราคาก็ไม่แรงมากนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งตัวนะครับสิบหกช่องครับผม combo jack ก็ถึงแปดนะครับอ่าถ้าเป็น combo jack ตัวนี้ก็สามารถจ่ายเป็นสี่สิบแปดโวลต์ได้ด้วยนะครับใช้กับพวกไมค์กลองมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็หลังจากทีมงานนะครับได้ติดตั้งระบบเรียบร้อยนะครับ ก็คือเป็นชุดแปดคูณแปดนะครับจัดส่งลูกค้าที่ภาคกลางนะครับสำหรับใน system นี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ มีตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงนี่เป็นของคุณพี่พรชัยนะครับ เป็นตู้ x-audio นะครับตัวนี้เป็นตู้ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ดอกที่ใส่ก็เป็นใส่ดอก เอ็น พี อี โอ อี เอ็ม นะครับ เป็นโครงหล่อด้วยนะครับร้อยสี่นิ้วนะครับ แปดใบ แล้วก็เสียงกลางนะครับ จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล สิบสอง นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราใส่ดอกของ เอ็น พี อี โครงหล่อนะครับ แล้วก็ driver นี่เป็น driver twin นะครับ ก็คือเป็น driver สองตัวนะครับ อ่า แล้วก็มี network นะครับข้างในด้วยนะครับ จัดการด้วย network ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็แปดใบเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัวแขวนอะไรให้ด้วยนะครับสำหรับในเซตนี้สำหรับใน system นี้นะครับ เราก็ได้ทำการ อ่าทำ preset นะครับ ปรับจูนให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าใน system นี้นะครับ ในชุดนี้นะครับ ลูกค้าซื้อไปใช้งานใน พูดง่ายๆในผับนะครับ ในผับในร้านอาหารนะครับ ซึ่งลูกค้าเปิดผับนะครับ ในระยะนะครับ ประมาณเวทีพี่เขามาบอกว่าประมาณสิบกว่าเมตรนะครับสิบ สิบกว่าเมตรนะครับเวทีสิบกว่าเมตรคือตู้เสียงกลางก็จะแขวนนะครับ แขวนบนอ่าเพดานนะครับ แล้วก็ตู้ sub ก็จะวางพื้นนะครับ ตรงนี้แล้วก็ อ่าก็มีอุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับในเซตนี้นะ ถ้าหากท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ราคาเซตนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ จบที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ ถ้าหากท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบนะครับ ชุดนี้นะครับไปใช้งานก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเราจัดตามงบลูกค้าที่ให้มาลูกค้าตั้งงบไว้สองแสนนะครับ
มันสิเป็นเวรกรรม คนสิว่าเอานินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมายอค่ะอายมีพันยา เป็นสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป่า
สำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ สนจิตสนใจชุดนี้นะครับ ก็ติดต่อที่ เพจของร้าน Hippo Audio ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ มีแนวโน้มนะครับ ไป demo นะครับ ก็ฟังๆกันไว้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับ อาจจะมีการเอาไป demo ด้วยนะครับเผื่อท่านไหนนะครับ ชื่นชอบอย่างนี้ก็ไปฟังที่หน้างานอะไรได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ช่างฟองลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ